น้องน้องเรียก Taxi ให้หน่อย เอาแบบบินได้นะ ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เนื้อเนื้อเรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์ เมื่อ Volocopter บริษัทจากเยอรมันนะครับ เปิดเผยให้เห็นถึง VoloConnect พาหนะไฟฟ้าที่สามารถบินได้ นั่งได้ สี่ คนเลยนะครับทำภารกิจบินเที่ยวแรกได้สำเร็จไปเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นการบินสั้นๆนะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ สอง นาที สิบสี่ วิ แต่ว่ามันเป็นการพิสูจน์ว่า เครื่องมีระบบแอโรไดนามิกที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะเผชิญกับสภาพอากาศจริงๆ ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าสามารถนำไปสู่ขั้นตอนการผลิตนะครับ ที่เป็น mass production เนี่ยได้จริงๆ ระยะทาง หกสิบ ไมล์หรือว่า เก้าสิบหก กิโลเมตร ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมล์ per hour หรือว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ฟังดูไม่มากนะ แต่ว่ามันก็ให้ความหวังนะครับในการเปิดเส้นทางไปกลับนอกเมืองแบบอัตโนมัติ มันมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะนะครับ คุณสามารถบินไปประชุมที่ชานเมืองได้อย่างง่ายๆเลย นอกจาก VoloConnect ที่ใช้บินนอกเมืองแล้วเนี่ย ก็ยังมี VoloCity นะครับ ที่เป็นยานพาหนะขนาดเล็ก ขนาด สอง ที่นั่งเนี่ย สามารถใช้บินระยะสั้นๆในเมืองได้ คาดว่านะครับ VoloConnect เนี่ยจะเปิดให้บริการประมาณต้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ สอง ปีหลังจากโครงการ VoloCity เนี่ยที่จะเปิดให้บริการประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ก็ใกล้แล้วแน่ๆฟังดูอาจจะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าสำหรับ Volocopter เนี่ย ก็เป็นบริษัทที่โดดเด่นที่สุดเลยในการทดสอบระบบการบินในสภาพแวดล้อมจริงนะ คือบริษัทอื่นเขายังไม่ได้ ทดลองในสภาพแวดล้อมจริง แต่ของ Volocopter เนี่ยเขาทดลองในในพื้นที่จริงๆ สภาพแวดล้อมจริงและ มันจึงเป็นบริษัทดูว่าใกล้กับความเป็นจริงมากที่สุด สามารถเปิดให้บริการจริงๆได้เร็วมากสุดมากกว่าคู่แข่งรายอื่นๆอีกมากมายเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก Digiverse Expert Channel วันนี้สวัสดีครับ